สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำเชื่อมนะคะ อ่าคำช่วงคำเชื่อมนะคะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นั่นเองนะคะ อ่ะครูมีข้อความมาให้นักเรียนอ่านนะคะ เรื่องแฝดคนละฝา นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ แล้วตอบครูว่าคำเนี่ยที่มีอักษรสีชมพูเนี่ยน่าจะเป็นคำชนิดใดอ่า นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ อ่านแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะตอบครูนะคะอ่ะถูกต้องค่ะ นักเรียนคะ ตัวอักษรที่เป็นสีชมพูเนี่ยนะคะ เป็นคำชนิดคำเชื่อมค่ะ ในตารางนี้นะคะ จากการสังเกตจะพบว่า คำที่นักเรียนเห็นในข้อความเมื่อกี้นะคะ คือคำเชื่อมทั้งนั้นเลย แล้วคำเชื่อมเนี่ยก็จะมีชนิดของมันอยู่นะคะ นักเรียนดูอันแรกค่ะ มีคำว่ากับ แต่ ส่วน หรือคำเชื่อมในส่วนนี้นะคะ จะเป็นชนิดคำเชื่อมในส่วนของคำเชื่อมสมภาค คำว่าที่กับคำว่าซึ่งนะคะ เป็นคำเชื่อมอนุประโยคนั่นเอง คำเชื่อมก็จึงนะคะ เป็นชนิดคำเชื่อมเสริม และเนื่องจากกล่าวคือเป็นคำเชื่อมสัมพันธสารนั่นเอง นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าคำเชื่อมเนี่ยมีชนิดของมันอยู่ แล้วก็มีหลายชนิดด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องจดจำให้ได้นะคะ แล้วก็ต้องแยกให้ออกด้วย อ่ะ นักเรียนมาดูความหมายของคำเชื่อมกันนะคะ ว่าคำเชื่อมเนี่ยคืออะไร อ่า ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นคำเชื่อมนะคะ คำเชื่อมคือคำที่ใช้เชื่อมคำ กลุ่มคำ หรือประโยคนะคะ ให้มีใจความต่อเนื่องกันนะคะทำให้สื่อความหมายเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คำเชื่อมนะคะ แบ่งเป็นสี่ชนิดค่ะนักเรียน มีคำเชื่อมสมภาค มีคำเชื่อมอนุประโยค คำเชื่อมเสริม และคำเชื่อมสัมพันธภาค ซึ่งในวันนี้นะคะที่เราจะเรียนคือคำเชื่อมสมภาคนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย อ่า บางคนยังไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะคำเชื่อมสมภาคนี้คืออะไร อ่า เรามาดูไปด้วยกันนะคะ คำเชื่อมสมภาคนี้นะคะ เป็นคำที่ใช้เชื่อมคำหรือประโยคชนิดเดียวกัน อ่า เช่น คำนามกับคำนาม คำสรรพนามกับคำสรรพนาม คำกริยากับคำกริยา ประโยคย่อยกับประโยคย่อย อ่า ได้แก่คำว่า กับ และ แต่ ส่วน หรือ นักเรียนหลายๆคนนะคะ บางคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออก คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนด้วยค่ะ อ่า คำเอื้อยกับคำอ้ายชอบกินใบไผ่ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ตัวสีน้ำเงินตรงนี้ อ่า เป็นคำเชื่อมนั่นเอง เชื่อมคำนามนะคะ ระหว่างคำเอื้อยกับคำอ้าย ซึ่งหมายถึงหมีแพนด้าสองตัวนี้นั่นเอง อ่า มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ฉันและเขาเดินไปโรงเรียนทุกวัน อ่า ดูคำว่าและ คำว่าและเป็นคำเชื่อมนะคะ เชื่อมคำสรรพนามเข้าด้วยกันนั่นเอง คือคำว่าฉันกับคำว่าเขา และอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะนักเรียน พ่อแม่รักแต่ไม่ตามใจลูก อ่า รักค่ะแต่ไม่ตามใจลูก เป็นคำเชื่อมคำกริยานะคะ ระหว่างคำว่ารักกับคำว่าไม่ตามใจนั่นเอง อ่า นักเรียนคงพอจะเข้าใจกันแล้วนะคะ ว่านี่คือคำเชื่อมชนิดสมภาคนั่นเอง อ่ะ นักเรียนคะ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำในแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสอง นะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ เราจะกลับมาเรียนชนิดของคำเชื่อมกันต่อนะคะ อ่า คำเชื่อมในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่เราจะเรียนต่อนั่นก็คือ คำเชื่อมอนุประโยค คำเชื่อมเสริม และคำเชื่อมสัมพันธสารนั่นเองนะคะ รอติดตามเรียนต่อในวันอังคารพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการเรียนออนไลน์ในแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ